สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ หมากฮอสสนุกสนานม่วนๆคือเก่าล่ะครับผม ระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่าครับ พจน์หมากคว่ำเซียนเฒ่าหมากหงายคือเก่าล่ะครับผม มื้อนี้ก็มา พ้อกันอีกแล้ว มาเบิ่งครับสิเอาชนะเซียนเฒ่าได้แบบใดครับ มาเบิ่งกันเลยครับ ผมก็ขึ้นสไตล์นี้แหละครับ มาตรฐาน มาตรฐานบ้านนอก นะครับ ว่ากันไป <laughs> เซียนเฒ่าก็ต่อทันทีครับ ขึ้นไปซ้ายดีกว่าครับ ขึ้นไปขวาคงจะบ่ได้กินสองแล้วครับ คงจะ หูเฮาแหละ เอาแผนใหม่ครับ ขึ้นไปซ้ายครับ กดลงซ้ายครับผม ไปทางซ้ายครับ เซียนเฒ่าก็ขึ้นมา เอาเป็นว่าขึ้นมุมซ้ายแล้วครับผม ถ้าว่าขึ้นมากินก็ต่อหลังนี่แหละครับ คันบ่กินก็ ขึ้นไปครับตา14ครับผม เพื่อจะได้เส้นเข้าฮอตครับ เซียนเฒ่าดักบ่ครับ เซียนเฒ่าบ่ดักไว้ก็เป็นโอกาสเฮาครับขึ้นนะครับผม ก็จะเส้นเข้าฮอตครับ นั่น ที่ของเฮาแหละครับผม คาดว่า เอา ขึ้นมา เส้นเลยครับผม เตรียมเข้าฮอตครับ เซียนเฒ่าที่ขาฮอตให้กินสองแล้วขาฮอต เราต้องดักขึ้นก่อนครับ ฮอตเอาไว้ที่หลัง นี่ ครับ เห็นทางแทรกแทรกเลยครับผม เพื่อให้ทางล่างมันโล่งครับ โอเคครับ เข้าฮอตแล้วครับผม ต่อไปก็เป็นการวางแผนนะครับ เราจะยึดสายกลางดีป่ะ เบิ่งรูปแล้วต่อมาแล้วก็เข้าฮอตบ่ได้ครับ แจ๋วแล้วครับ เห็นรูปแบบว่าสิชนะแล้วครับผม กินให้ถืกครับ กินบ่ถืกก็แพ้แล้วครับ ก็ฮอตบ่ได้แล้วครับผม ยึดอยู่สายกลางนะครับผม แล่นไปยังไงก็ชนะครับ เดี๋ยวเรามาขอนอยู่นี่แหละครับ เขาฮอตยามใดก็ตายยามนั้นนะครับผม เซียนเฒ่าพลาดแล้วครับ งานนี้ครับ จัดเลยครับ หาอยู่หากินนำเส้นสายกลางนี่แหละครับผม พ่อแม่พี่น้อง สายกลางนี่แหละครับผม อย่าฟ้าวไปจับโกงจับกินครับ เซียนเฒ่าของฮอตครับ ฮอตกัน จัดการฮอตทันทีเลยครับผม แล้วก็ให้กินซื่อๆ นะครับผม ก็ยังใจเย็นครับ ยึดสายกลางคือเก่าครับ ใจเย็นๆ บ่มีหยังครับ ชนะแน่นอน 100% ครับผม ขอบคุณที่มา เข้ามารับชมครับ สนับสนุนหมากฮอสไทยของเฮาครับ ลูกเล่นลีลาหลายอย่าง ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่ในกระดานหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ